วันนี้เราอยู่กับเจ้าของรัตนฟาร์มนะคะ ซึ่งไปฟังความเป็นมาจากพี่เขาได้เลยค่ะ
ที่นี่นะฮะ เริ่มสร้างขึ้นเมื่อ 2 ปีที่แล้ว มีการพูดคุยกันในครอบครัวว่า เราอยากจะทำอะไรสักอย่างเพื่อสืบทอดเจตนารมณ์ของคุณตาเรา
แล้วพี่มีวิธีการดูแลฟาร์มยังไงคะ
การดูแลก็ต้องเริ่มตั้งแต่ ทุกวันก็ต้องเริ่มตั้งแต่6 โมงเช้า6 โมงเช้าเราก็จะทำความสะอาดคอกวัว ทุกวันโกยขี้วัวบ้าง เติมน้ำให้วัวกินทำความสะอาดรางหญ้ารางอาหาร ก็เริ่มตั้งแต่10 โมงก็จะเริ่มให้อาหารแล้ว ช่วงนี้เป็นหน้าแล้งก็จะเป็นฟางผสมอาหารสัตว์ แต่ถ้าเป็นฤดูปกติที่ฝนตกปกติก็จะต้องมีคนไปตัดหญ้า
แล้ววัวที่นี่เป็นพันธุ์อะไรคะ
ที่นี่เป็นสายพันธุ์พื้นเมือง หรือที่เรารู้จักในนามวัวชน
ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ทั้งหมดทั้งหมดเลย
แล้ววัวพี่ไว้ในคอกอย่างเดียวหรือว่าปล่อยให้มันแบบออกมาบ้าง
ปล่อยครับปล่อยปล่อยปล่อยทุกวัน
ปล่อยช่วงไหนบ้าง
ช่วงเช้า ช่วงเช้าตั้งแต่6 โมงถึง10 โมง10 โมงก็จะต้อนเข้าไปเพื่อให้อาหาร
พี่มีวิธีการเลือกพันธุ์ในการผสมยังไงคะ
การเลือกพันธุ์ต้องเริ่มจากพ่อพันธุ์ที่ดี เราขายสายพันธุ์วัวชน เราต้องเลือกพ่อวัวที่มีประสิทธิภาพสูงเก่งพูดง่ายๆก็คือชนะเยอะแพ้ให้น้อย
ค่ะ
ก็ถ้าชนะเยอะแพ้น้อย ก็จะเป็นที่ต้องการของตลาด
อืมค่ะ
ทำนองนี้เลย
แล้วระยะเวลาไหนคะในการผสมพันธุ์ที่จะเหมาะสมที่สุดอะคะ
ตอนแม่วัวเกิดสัตว์
อ๋อ
ก็นี่แหละดีที่สุดแล้ว ต้องพร้อมตลอดเวลาเพราะเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเกิดสัตว์เมื่อไหร่
พี่มีการขายยังไงอะไรยังไงคะ
เราขายเป็นตัว ขายลูกมัน
อืม
ผลผลิตของเราคือลูกวัวจากพ่อวัวที่ชั้นดี
ค่ะแล้วทำไมพี่ถึงเลือกสายพันธุ์นี้คะสายพันธุ์วัว
ราคาเนื้อถ้าเราขายเนื้อวัวเหมือนทั่วไป เราก็จะได้แค่ราคาเท่าท้องตลาด กิโลละเริ่มจากฟาร์มก็90 บาท ต่อ1 กิโลแต่ถ้าเราขายสายพันธุ์ <coughs> เราสามารถอัพราคาได้ เป็น3เท่าของราคาเนื้อ
อืม
โดยประมาณ ถ้าเราได้พ่อพันธุ์ที่ดีแม่พันธุ์ที่ดี
ค่ะ แล้ว วัวในแต่ละช่วงอายุอะค่ะมันจะต้องการอาหารเท่ากันไหมคะ
ไม่เท่ากันครับไม่เท่ากัน ตัวใหญ่ก็กินเยอะ
ค่ะ
เป็น <laughs> เรื่องปกติ
ค่ะ
ครับผม
แล้วการวางผังฟาร์มอะค่ะพี่มีการวางแผนวางผังแบบไหนคะ
การวางผังฟาร์มนี่เราให้ความสำคัญกับหญ้าเป็นอันดับหนึ่ง
อืม
โดยใช้พื้นที่ประมาณ 85% ของทั้งหมดที่มี 9 ไร่ 80% ก็ อีก 10 15 15% 20% นี่ก็เป็นอาคารเป็นโรงเรือนเป็นที่พักอาศัยเป็นที่พักคนงาน
ค่ะ ค่ะ
เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสำหรับบ่อบาดาลแทงน้ำ
ค่ะ
น้ำเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการเลี้ยงสัตว์แล้วก็ปลูกพืช
ค่ะแล้วพี่มีอุปสรรคอะไรไหมคะในการเลี้ยงวัวค่ะเหมือนเป็นโรคเป็นอะไร
ไม่เป็นครับเพราะว่าของเราเป็นฟาร์มปิด
อุปสรรคอะไรบ้างคะเกี่ยวในตอนที่แบบทำฟาร์มเนี้ยค่ะ
ปัญหาหลักๆของ ธุรกิจแบบนี้ก็คือ คนงานแรงงาน
อืม
ซึ่งบางทีก็ ขี้เกียจบ้างอะไรบ้างเพราะว่าหน้าที่เขาก็คือต้อง
อ๋อ
ตัดหญ้าแล้วก็ ดูแลความเรียบร้อยทั่วไป
แล้วพี่ขายขี้งัวด้วย
ครับขายครับ อันนี้ก็เป็น รายได้อีกทางหนึ่งนะของเรา ก็ แบ่ง50-50กับคนงาน โรงเรือนที่ใช้เหรอ หน้ากว้างอยู่ประมาณ50 เมตร
พี่สร้างมานานหรือยังคะฟาร์มนี้
ก็ เริ่มต้นเมื่อ2 ปีที่แล้ว เริ่มปรับหน้าดินก็เมื่อ2 ปีที่แล้วเริ่มต้นครับ
แล้วตอนนี้มีทำคาเฟ่ด้วย
ครับผม ก็ เปิดให้ภรรยาแล้วกัน <laughs> เปิดให้ภรรยาได้มีงานทำแบบ เพราะว่าเขาก็ลาออกจากงานประจำมา เพื่อย้ายกลับมาอยู่กับเราที่นี่
ได้ฟังจากที่พี่เขาเล่ามาแล้วนะคะ ก็ที่นี่ก็จะเปิดเป็นคาเฟ่นะคะ เพื่อสร้างรายได้เสริมให้เกี่ยวกับรัตนฟาร์มอีกด้วยนะคะ เพื่อนๆคนไหนหรือว่าใครที่สนใจเหมือนจะแบบมานั่งชิลๆหรือทำงานทำอะไรนะคะ ก็สามารถมาได้ค่ะ อยู่ถนนสายนางประหลาดแล้วก็เกาะปุดค่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอจบการสอบสัมภาษณ์ไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ